สวัสดีครับ ผมวศินบุญมานะครับ ซึ่งในวันนี้และก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้รับเกียรติและได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรนะครับ ในงานบำเพ็ญพระราชกุศลนะครับแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงของเรานะครับ ตั้งแต่ได้รับข่าวที่ท่านสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับส่วนตัวผมนั้น รู้สึกซาบซึ้งทุกครั้งหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรนะครับ ไม่เฉพาะในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าผมยังได้รับโอกาสในการเป็นศาสนพิธีกรในสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต และเราก็ทำพิธีบำเพ็ญกุศลนี้มา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง มันเหมือนกับได้เตือนความจำนะครับ ได้ได้ย้ำถึงความเป็นไทย ย้ำถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็ซาบซึ้งนะครับ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ระหังสัมมา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆ
เป็นภาพฝาผนังหลังหลวงพ่อหนุนนะครับในปีนี้พี่น้องชาวไทยได้มาร่วมงานกันวันนี้มากมายนะครับ เราก็ได้มีพระสงฆ์นะครับจากพระคุณเจ้าแปดรูปได้มาร่วมกัน รวมทั้งได้มีคณะนาฏศิลป์ที่รวมพลังกันวันนี้นะครับ มาแสดงในชุดแม่ของแผ่นดินนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกคำที่แม่ประทานจะขอเป็นสะพานให้ลูกหลานเดินตาม
ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ปริยานะครับที่ได้อัดคลิปอันนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งผมก็ได้แจ้งกับชุมชนไทยว่าต้องขอขอบคุณพี่ปริยาสุวรรณภูมิที่อยู่เคียงข้างชุมชนไทยมาตลอดนะครับ ได้อัดคลิปภาพประวัติศาสตร์ต่างๆ ได้เก็บไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของอีกครั้งหนึ่งของประชาชนชาวไทยที่สำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปริยา
จากที่ได้ยินพูดเมื่อตะกี้ว่ารู้สึกยังไงในการที่ เอ่อเป็นศาสนพิธีนะคะ ทุกๆงานเลยของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมที่เมืองเปอร์เมเรนต์นี้ และพี่ว่าถือว่าพวกเราชุมชนไทยในเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีความโชคดีกับคุณบอยนะ
อืม
ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นพิธีศาสนาอะไรตรงนี้ แต่ว่า
อืม
กิจกรรมเตะตะกร้อเอ่ย โอ้ยถ้าพูดถึงว่าอะไรบ้างนี่ก็คนจะเยอะแยะไปหมด อะไรที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมงานเทศกาล คนไทยเนาะ ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้ประชาสัมพันธ์ช่วยเผยแพร่ ข่าวสารข้อมูลโอ้โหเยอะมากเลยก็ต้องขอขอบคุณ ด้วย ในแง่นั้นขอบคุณจริงๆที่ว่า
ครับ ครับครับ
บอยเองก็เหมือนเป็นคนที่เชื่อมนะ หลายจุดหลายฝ่ายอะไรด้วยกันทางด้านพระพุทธศาสนาด้วย
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
สมาพันธ์ชุมนุมอะไร ประท้วงมีไหม
ไปรวมตัวกันรวมตัวกัน
<laughs> ให้ไปรวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์ใช่ไหมคะแสดงถึงพลังแต่ไม่ได้ไปก่อเรื่องอะไร
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
เนาะ เนี่ยแหละคนนี้เลยค่ะเป็น คนนำแกนนำโอ้โหแบบดีมากเลย
อืม
ก็ขอให้มีสุขภาพที่ด
โอ้ขอีบคุณครับ
เอ๊ะทำไมมาพูดถึงอย่างนี้ได้ <laughs> ปีใหม่อ๋อไม่ได้เจอกันเลย
อืมอืม
นะคะขอบคุณจริงๆทุกๆอย่างที่ทำให้ชุมชนคนไทยในเนเธอร์แลนด์
ครับ
ที่พูดว่าพี่เป็นคนที่ทำคลิปทำอะไรแต่พี่ว่า สิ่งที่พี่ทำก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนิดๆแค่นั้นเองก็จะมีหลายคนที่ว่ากลุ่มของ
อืม
ที่คนไทยใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วยๆกัน
ใช่ใช่
ทุกๆวัดที่มีใน เนเธอร์แลนด์
ใช่ครับเรามีสมาพันธ์ชาวพุทธอยู่
ด้วยค่ะ
ครับสมาพันธ์ชาวพุทธที่เป็น ศูนย์หลักในแต่ละวัดก็เอามาช่วยกันจะได้ทำงานในระดับ เอ่อประเทศเนาะแล้วก็เป็นองค์กรที่ได้รับการจดแจ้งอย่างถูกต้อง เราจดเรามีกาเวกามีจด ทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายของกิจกรรมนั้นจริงๆผมก็ต้องขอบคุณ พี่น้องชุมชนชาวไทยนะครับ ผมมาเมื่อปีเซปเอ่อปีเก้าแปด September มาอยู่ฮอลแลนด์ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ยี่สิบแปดละ ครับ ก็ทุกคน มาต่างบ้านต่างเมืองนะเมื่อก่อนผมไปช่วยวัดหลวงปู่อยู่ สมัยเมื่อวัดพุทธาราม
พุทธาราม จ้ะ
แล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่มีแต่คนมาวัดเพราะว่าเขาอยากมาหาความสบายใจบางคนมีทุกข์ ผมพูดเสมอว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เมื่อก่อนผู้หญิงไทยนะครับมานอกจากจะต้องต่อสู้กับความหนาวเหน็บ ต่อสู้กับการมาเรียนภาษา ใครโชคดีหน่อยก็ก็มีครอบครัวที่ดีใครที่โชคไม่ดี ก็จะเจอกับต้องมาต่อสู้กับคนที่พาเรามาอีก ก็จะเครียดต้องมีหลายๆอย่างและบางคนก็ต้องมีครอบครัวที่อยู่ที่บ้านที่ต้อง support อยู่ฉะนั้นวัดชุมชนไทยก็จะเป็นศูนย์กลางที่คนมาเพื่อจะมาหาความสบายใจ นี้ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงที่พวกเราต่างบ้านต่างเมืองมา จะมาอยู่กันอย่างมีความสุขเพราะว่าชุมชนไทยเราในเนเธอร์แลนด์มันเล็กมากนะครับเราก็จะรู้จักมักจีคุ้นเคยกันจึงเป็นที่มาของการหากิจกรรม อย่างเช่นเตะตะกร้อเทิดพระเกียรติรวมให้พี่น้องมารู้จักกัน หรือเวลามีการเชียร์กีฬา หรือมีการกิจกรรมอะไรก็ตามเอาชุมชนมาไทยมารวมกันเพื่อที่จะขยาย network เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ใกล้ชิดเราก็คือครอบครัวของเรา ทีนี้แทนที่เราจะอยู่เฉพาะในในบ้านของเราแล้วก็ขยายครอบครัวเราให้มาอยู่ในในเนเธอร์แลนด์ ครับมีพี่มีน้องมีเพื่อนป้าน้าอาอยู่กันอย่างมีความสุข
ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ใช่ใช่ครับ
ที่ในต่างแดนไปเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้อย่างอย่างเช่นวันนี้ค่ะ มีพิธีตอนสิบโมงครึ่ง มาถึงที่นี่กี่โมงคะ
<laughs> มาตั้งแต่เมื่อวาน ครับมานอนที่นี่มาช่วยพระอาจารย์เตรียม ตัวต่างๆ ดูช่วยพี่แจงจัดสถานที่ซึ่งพี่แจงก็จัดไว้ แล้ว แต่ว่าที่สำคัญคือตอนเช้าช่วง ช่วงเช้ามาก็จะมาดูความ เรียบร้อย เตรียมเครื่องสงเครื่องเสียงนะครับ เตรียมอะไรต่างๆ
โอ้ยไม่เพียงแต่ว่ายืนข้างหลังเขาเรียกอะไรคะที่เป็น แท่น นะแล้วก็พูดเฉยๆแล้วจบแล้วก็กลับบ้านโอ้โหนี่แบบ
อืม ครับ
เตรียมอะไรประสานกันได้ยังไงคะกิจกรรมที่โอ้โห
ประจำอะไรทุกอย่าง
อืม
มีเยอะมาก
เมื่อก่อนที่มาฮอลแลนด์ว่าเป็นวิศวกรมาทำงานวิศวกรอยู่ T-Mobile Vodafone ซึ่งงานสุดท้ายผมเป็น Cyber Security อยู่ Vodafone เป็นเอ่อเปิดบริษัทตัวเองทำในส่วนนั้น แต่ในขณะเดียวกันช่วงนั้นก็ไปเรียนเป็นเอ่อ เอ่อ Tour Leader Reisleider ไปเรียนที่อูเทรคครับใช้เวลาเรียนช่วงโควิด แล้วก็ได้เป็น license มา อย่างถูกต้อง Official ก็เลยมาเปิดบริษัททัวร์ทำ ดูแลเรื่องการบริหารจัดการการมาดูงานของ ข้าหน่วยราชการต่างๆ ซึ่งผ่านมาก็ มีทั้งสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์การท่องเที่ยวกระทรวงเกษตรอะไรนี่ก็มา แล้วผมก็จะ combine ไปรับจากสคิปโปพามาไหว้พระที่วัดพามา
<laughs> เดี๋ยวนี้ถ้าเผื่อใครมาเข้าทัวร์เนี่ยนะคะ
อืมครับส่วนใหญ่จะมามากราบพระ
<laughs> หนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือจะต้องมาเช็คอินที่วัดพุทธวิหารใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ ให้เขาได้มาเห็นความพิเศษของที่นี่ เพราะว่าเรามาทำเรื่องโบสถ์เราก็จะ <coughs> ซาบซึ้งในเรื่องของ สี่ร้อยสิบห้า ปีไทยเนเธอร์แลนด์ ยิ่งเรามารู้ลึกเท่าไหร่เรายิ่งเข้าใจความเป็นไปของคนดัตช์ ว่าทำไมคนดัตช์ณปัจจุบันนี้เขามาเป็นอย่างนี้เพราะมันผ่านการสั่งสมประสบการณ์ สี่ร้อย กว่าปี ที่ไทยเข้าไปแต่ว่าเขามาเป็นพันปี มีการ ต่อสู้ดิ้นรนไม่ว่าจะสู้กับน้ำสู้กับธรรมชาติต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่คนดัตช์เหมือนกับคนไทยคือความมีน้ำใจนะความมีน้ำใจความ อบอ้อมอารีกันนะครับซึ่งอันเนี้ยผมอยากจะ นำสิ่งเนี้ยให้กับพี่น้องคนไทยที่เมืองไทยได้ทราบว่าเนี่ยเราอยู่กันที่ พิเศษมาก ในโบสถ์ สี่ร้อยสิบห้า ปีความสัมพันธ์ไทยเนเธอร์แลนด์ตรงนี้
ค่ะได้ยินเรื่องราวหรือประวัติศาสตร์แล้วก็น่าภูมิใจค่ะที่เราเกิดมาในยุคนี้และได้มาฟังได้มาเห็นนะค่ะ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วยและโดยเฉพาะที่ว่าเพื่อนๆชุมชนไทยในเนเธอร์แลนด์วัดนี้สร้างขึ้นได้โบสถ์สร้างขึ้นได้อะไรหลายๆอย่างก็ด้วยการสนับสนุนของพี่ๆหรือน้องๆร้านอาหารกิจการร้านนวดนู่นนี่คือหลากหลายสาขาอะไรด้วยกันเลย
อืม ใช่ครับ อืม จริงครับ
ได้ช่วยกันได้ทำจนเห็นเป็นที่สวยงามอยู่ถึงขนาดนี้นะโบสถ์นะน่าภูมิใจจริงๆนะอ่า
ใช่ครับ แล้วอย่างที่พี่ปริยาบอกคือผมทำงานใน พุทธศาสนาในเนเธอร์แลนด์ซึ่งผมไปเป็นกรรมการบริหารอยู่ในบึน
ค่ะ
สภาพุทธของเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งมี ห้าสิบสอง องค์กรพุทธศาสนาทั้งจีนเวียดนามลาวพม่าไทยเราก็ได้นำตรงเนี้ยได้ไปให้เขาเห็นความเป็นพุทธในนิกายเถรวาทของเรานะครับนอกจากนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในการรวมกลุ่มของเก้าศาสนาของประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งปีที่แล้ว Prinsjesdag ที่เราได้จัดงานเราผมเป็นตัวแทนศาสนาพุทธก็ได้นำดนตรีไทยกับลูกสาวไปรำ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ให้ นายกรัฐมนตรีได้ดูนะครับเขาให้เขารู้จักว่าอันนี้คือคนเอเชียเป็น East Meet West
อ่า
ครับณวันนั้น
โอ้ยชื่อเก๋มากเลย
ครับ
ค่ะ
East Meet West ก็
เลยเนาะโอ้เท่าเท่าที่ได้เอ่อเล่าให้ฟังเนี่ยนะความจริงก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็น่าชื่นชมอ่ะเพราะว่าไปคนเดียวเดี๋ยวนี้ไม่คนเดียวแล้วเพราะว่าเอาลูกสาวไปด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ให้ลูกสาวก็รำสวยมากเลยนะคะแล้วก็น้องวัฒนธรรมไทยเด็กเกิดที่นี่แต่ว่าโอ้โหเต็มเต็มเลยแล้วการพัฒนาการรำการใช้เอ่อนิ้วนึกอะไรยังไงโอ้โหแบบได้พ่อเต็มๆเลยเนาะหรือแม่ด้วยเอาแม่ดูอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ อืม แม่ด้วยครับแม่ด้วย
ความหมายคือ
วิรันดาเป็นภาษาไทยแปลว่าคนดัตช์
ค่ะ
ครับโดยที่วิรันดาเนี่ยมาจากตอนที่แม่เขาท้องแล้วเราก็หาชื่อว่าจะเป็นชื่ออะไรดีซึ่งชื่อผมวศินเนี่ยเป็นชื่อที่มาจากพ่อศักดากับแม่วงเดือนมาผสมกัน
อืมก็เลยเอาวัฒนธรรมตรงนั้นมา
ครับ ใช่ผมก็เลยหาวิธีคิดซึ่งตอนนั้นทำงานที่ T-Mobile ต้องนั่งรถไฟจากซิตตัดไปเดนฮาร์กทุกวันก็หาวิธีเอ้ยจะเอาชื่ออะไรให้ลูกสาวดี
ตอนนั้นคลอดยังเนาะ
ยังยังครับประมาณรู้แต่รู้ว่าเป็นลูกสาวละก็
อ่าอ่า อ๋อ
ยังไม่คลอดก็หาชื่อกันก็ดูไปดูมาหาวิโนนาอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรพอมาเจออ้าววิลันดาซึ่งแปลว่าคนดัตช์มันก็เออเรียกง่ายฝรั่งก็เวลาเขาเพื่อนเขาจะเรียกมันก็เรียกวิลันดา
มันก็เรียกได้
ครับมันก็เป็นชื่อฝรั่งด้วยเป็นชื่อไทยด้วย
ค่ะ
ครับก็เลยเป็นกลายเป็นที่วิลันดาแต่ว่าชื่อเล่นนะบอกกับคุณหนึ่งว่าไม่เอาผักผลไม้อะไรคุณหนึ่งก็เลยเสนอว่าลูกสาวชื่อเล่นชื่อที่รักก็เลยเป็นที่รัก
อ๋อ
ครับ
หวานมากเลยนะคะเป็นคุณพ่อที่รู้สึกว่าอ่อนโยนเหมือนกันนะเล่นดนตรีไทยนี่ก็นะจะมีความอ่อนโยนอยู่ในใจอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ ครับเขาก็จะอยู่ในสายเลือดด้วย
ค่ะ
จริงๆมาจากคุณปู่ครับคุณพ่อของผม
อืม
นาฏศิลป์เล่นโขนเล่นอะไร
อื
ครับก็มาทางสายเลือดแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้พ่อเองไม่ได้เล่นโขนมันมาสายดนตรี
ม แต่พ่อเล่น
พ่อเล่นเบสกีตาร์เบสครับ
อ่านั่นก็โอ้
ใช่ใช่ครับ
เก่งเก่ง
ขอบคุณครับ
ชีวิตถึงตอนนี้นี่เป็นการอัปเดตเลยนะคะความจริงเคยสัมภาษณ์มาแล้วหลายปีแล้วนะ
อืม ใช่ใช่
อ๋อเรื่องนี้ถือโอกาสมันที่ดีเลยวันนี้มีพระราชพิธีนี่เป็นพิธีที่สำคัญมาก
อืม
อยากทำอะไรคะในตอนนี้ สิ่งที่ คิดไว้
ในส่วนตัวเองนะครับในส่วนของส่วนตัวครอบครัวนะก็ตอนนี้ลูกสาวก็วิรันดาก็อยู่กรุ๊ปสาม อยู่มัธยมมสามแล้วก็กำลังจะเลือกเรียนซึ่งสายที่เขาเลือกเขาเรียน วี วี โอ สามเป็นอะโตเนียมครับเพราะว่า
ค่ะ
พี่ชายเขา ต้นไทรก็จบไปแล้วตอนนี้เรียนอยู่ที่ ที ยู Delft ปีสองเรียนเรียนเรื่อง Product Design วิรันดาก็จะไปในเลือกโปรไฟล์เกี่ยวกับ Nature กสนไทยก็อยากจะเป็นทำอะไรเกี่ยวกับพวกสุขภาพอะไรเงี้ย อันหนึ่งที่ผมคิดไว้เสมอตั้งแต่วิรันดาเกิดเลยก็คือว่าเราจะดูแลเขาเพราะว่าเขาก็จะมีเวลาช่วงกรอบระยะเวลาของชีวิตเขาที่อยู่กับเราในช่วงหนึ่ง เราก็จะอยู่กับเขาในช่วงนั้นและในช่วงที่ผมไม่ได้ทำทัวร์ก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับเขาให้เยอะที่สุด อย่างเช่นพาไปโรงเรียนพาไปทำกิจกรรมต่างๆให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะโตเขาก็จะไปเรียนมหาลัยละดังนั้นก็อยากจะดูแลเขาส่งเขาแล้วก็เราเลี้ยงเขาในแบบ <coughs> เลี้ยงเพื่อให้ไปใช้ชีวิตในอนาคตเตรียมตัวเพื่อใช้ชีวิตในอนาคตให้เขาเลือกเองในสิ่งที่เขาชอบ เวลาผมไปส่งวิรันดาไปโรงเรียนก็จะนั่งคุยกันตอนเช้า นั่งคุยกันว่า <coughs> ถ้าหนูจะเลือกอะไรหนูเลือกในสิ่งที่หนูชอบเพราะหนูจะอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอดชีวิตของหนูนั่นหมายความว่าถ้าหนูเลือกงานตื่นเช้ามาวันพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วหนูต้องบอกเออพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วจะได้ไปทำงานแล้วจะได้สนุกกับมันไม่ใช่พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วโอ้ยวันจันทร์อีกแล้ว ต้องหนู ป๊าป๊าหม่าม้าสามารถแค่ ดูแลเรื่องอาหารการกินให้หนู เอ่อ <coughs> ทานมีการเจริญเติบโตหรือให้ support แต่ว่าสิ่งที่หนูจะเดินไปอนาคตนั่นคือสิ่งที่หนูจะต้องเลือกเองและหนูรู้อยู่แล้วป๊าป๊าหม่าม้าสอนให้หนูรู้จักอันไหนดีอันไหนไม่ดี และสิ่งสำคัญคือรู้จักว่าผลกระทบที่ตามมาคืออะไรจะทำอะไรก็ตามให้คิดถึงผลกระทบคิดถึง consequence ว่าทำอันนี้จะเกิดอันนี้ทำอันนี้จะเกิดอันนี้ แล้วก็ทำอะไรให้คิดถึงคนอื่นอย่าใช้ตัวเองเป็นตัวตั้งของจักรวาล เหมือนเขาตอนเด็กๆผมก็จะบอกว่าถ้าหนูเห็นไหมถ้าหนูไปยิ้มที่กระจกอ่ะกระจกจะยิ้มให้หนูถ้าหนูหน้าบึ้งกระจกกระจกก็จะหน้าบึ้งให้หนู
<laughs> อ่ะเด็กก็จบอ่ะยิ้ม
อ่าฮะ <coughs> ก็พยายามนึกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อ๋อเนาะเนาะ
ครับ ครับ โดยสอน หล่อหลอมแบบวัฒนธรรมไทยรอบๆแต่ว่าในแกนกลางเขาก็ยังเป็นคนดัตช์ที่สามารถ อยู่ในสังคมดัตช์ได้อย่างเป็นคนดัตช์
พี่ว่าเขาได้แบบไทย หลักพุทธของเราเยอะเลยนะ
ครับ
นะในแง่นี้
อืม ใช่
อ่าที่ว่า อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ในเรื่องการรำของเขาล่ะ เขาเขาพูดอะไรไหมอะไรเงี้ยยังจะรำต่อไปหรือว่าอยากจะหยุดหรือว่า
ก็ณ
เพราะตอนนี้เขาก็โตแล้วนะ
ครับณตอนนี้ข้อดีของวิรันดาอย่างหนึ่งคือวิรันดาเป็นคนช่างสังเกต วิรันดาเป็นคนช่างสังเกตตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรียนรำซึ่งเรียนรำเนี่ยก็เรียนรำกับคุณครูเมย์ออนไลน์ ด้วยแล้วก็ไปเรียนกับคุณครูหลายๆคุณครูที่สั่งสอนมาได้จับไม้จับมือมาแต่ว่าวิรันดาเขาจะเป็นคนช่างสังเกตเพราะฉะนั้นเขาจะ เอ่อก๊อปปี้หรือว่าทำตามได้อย่างค่อนข้างดีส่วนในเรื่องของการรำ เอ่อถ้าตอนนี้เขาก็คุยกับแม่เขาครับตราบใดที่เขายังมีเวลาอยู่เขาก็เขาก็ชอบที่จะรำใช่ครับก็ยินดีที่จะจะทำต่อไปเพราะมันก็เหมือนกับเป็นงาน
ทำต่อไปก่อนอ่า
พาร์ทไทม์ให้เด็กแทนที่จะจะไป ซูเปอร์มาร์เก็ตไปเรียงของเพื่อให้ได้เงินชั่วโมงละห้ายูโรสี่ยูโรใช่ครับ
<laughs> เด็กที่นี่จะทำกัน
เพื่อนเขาก็ทำอะไรเงี้ยเขาก็มาใช้เวลาที่ตรงนั้นอ่ะมาซ้อมรำมารำแล้วก็ไปออกงานต่างๆซึ่ง
แต่เขาก็มีรายได้นะ
ก็มีขนมค่าขนมจากตรงนู้นตรงนี้ป้าป้าน้าน้าก็เมตตาให้
อ่า ใช่น่ารักอ่อนหวานมากแล้วก็พัฒนาการรำสวยมากเลย
ครับมา ครับ อ๋อนี่ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณแม่หนึ่งเนาะหนึ่งก็
ใช่ครับ
ดูแลทางด้านเสื้อผ้าซึ่งจำเป็นนะไม่ใช่รำเป็นรำสวยอะไรยังไงแต่ว่าถ้าชุดไม่ให้หรือว่า
ใช่ ใช่
ใส่อะไรที่มันเนาะไม่ไม่ตรงกับเพลงอะไรอย่างนี้
ครับ ถูกต้องครับอันนี้ก็สำคัญเรื่องของการแต่งตัวให้มันแมทเข้ากับ
อืม
ขนบธรรมเนียมการรำให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนนี่ก็สำคัญ
เนาะเป็นหน้าเป็นตาเป็นสีสันด้วยเนาะไป
ครับ ครับ
รำออกงานไหนอะไรยังไงก็เอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่
ใช่แม้กระทั่งคนดัตช์ที่พาไปรำแบบปรินเชดักนะครับ อาทิตย์ที่แล้วไปประชุมเขาก็ยังชื่นชมวิรันดา
แล้วไปอีกไหมคะในลักษณะที่ว่าเป็นอะไรเป็นนก
เป็นนก ครับ
<laughs> โอ้ยมีไอเดียนะเออไป
ครับ
จี้เออไปอะไรแปะแปะคนนั้นแล้วคนนั้นออกมาพูดหรืออะไรอย่างลักษณะอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆคือเรามีเก้าศาสนาและวิรันดา
อ๋อ ค่ะ
วิรันดาจะเป็นเหมือนคนนำนำแต่ละคนน่ะเดินทางมาจาก สมมติศาสนาอิสลามก็ไปเชิญคนอิสลามอิสลามมาพูดแล้วก็จุดเทียนแล้วก็ไปกลับไปข้างที่ศาสนาอื่นก็มาจุดทุกคนก็จะมาจุดเทียนส่องสว่าง
อืม
จนสุดท้ายก็จะเป็นรวมกัน ว่าเราเป็นคนเนเธอร์แลนด์เราอยู่ร่วมกันด้วยความสันติ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการ คุยกันเตรียมพร้อม
อืม
ซึ่งที่มาผมมาอยู่ในทีมบริหารเนี่ยมา สองสาม ปีก่อน ทุกปีผมก็จะไปนั่งกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ใหญ่ก็จะไปนั่งดู
ค่ะ
เราก็จะเห็นการจัดงานของเขาทุกปี อย่างเช่นมีการพูด ซึ่งพูดไปแล้วก็มีดนตรีของฝรั่งหรือทาง เพื่อนร่วมศาสนามาเล่น พอจบไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะลืมละ เราไม่รู้ว่าเอ๊ะวันนี้เขาคุยอะไรนอกจาก
มีไฮไลท์อะไรค่ะ
ครับใช่แต่พอที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยบางคนที่เขาทำงานเขาก็บอกว่าปีนี้มันทัชมันมันเข้าไปถึงใจเขาว่ามัน มันเขาได้ message ว่าเราต้องการสื่อสารอะไร เพราะว่าไม่ใช่มายืนฟังพูดแต่ว่ามันมันมีเรื่องราว มันมีเฟอร์ฮาวมี
ดีจังเลย
เบื้องหลังครับ
แล้วนี่เป็นคนออกแบบ
ก็
ต้นคิดว่าจะทำยังไงโดยเฉพาะเทียนอันนี้เพิ่งเพิ่งได้ยินนะเรื่องเทียนแล้วก็จุดแล้วก็แต่ละคนแต่ละคน
ใช่ครับ เพราะก็ ใช้ทั้งทีมครับร่วมกัน
อืม
ครับผมก็เสนอว่าผมเอาดนตรีไทยไปตีระนาดนะเอาวิรันดาไปรำแล้วเราก็ไปนั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นที่มา ซึ่งมันเป็น สิ่งอีกอันนึง ซึ่งเวลาไปคุยกับพวกเนี้ยคือเขามีไอเดียที่ ที่มันเป็น theoretical ที่ดีครับ
อืม
ของฝรั่งที่เขาคิดในเรื่องของพวก เขาเรียกปรัชญาเนาะปรัชญาในการใช้ชีวิตปรัชญาของแต่ละศาสนาเนี่ยจับจุดแข็งมา
ค่ะ
โดยที่แล้วก็เหมือนผมก็บอกเขาว่าเนี่ยมันเหมือนกับสายน้ำที่ทุกคนมาจากสายน้ำเราถึงเวลาปุ๊บมารวมกันที่รอตเตอร์ดัมเราจะลงไป มหาสมุทรด้วยกัน มาจาก multi culture หลากหลาย
ค่ะ
ศาสนาหลากหลายเชื้อชาติวัฒนธรรมแต่สุดท้ายเรามารวมกัน ความเป็นคนดัตช์อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์
ดีเยี่ยมสุดยอดจริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆอย่างเลยนะคะ
อืม อืมครับ
เอาละค่ะถ้าอยากทราบมากกว่านี้นะคะต้องมาคุยกับคุณบอยเองแล้วล่ะ
อืมครับ
<laughs> อันนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วก็ได้เห็นภาพ พจน์แล้วนะคะว่าอะไรยังไงที่ในเนเธอร์แลนด์ตรงนี้เรามีคนดีๆศรี
อืม อืม
อยุ
อ๋อขอบคุณครับ
ธยาไม่ เปอร์มาเนนทยา <laughs> ขอบคุณจริงๆเลยค่ะขอบคุณทั้งครอบครัวเลย
ขอบคุณครับพี่ปริยาครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เนาะทั้งคุณหนึ่งแล้วก็น้องที่รักด้วยโอ้โหแบบทุ่มเทน่าดูเลย
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
Tolerantie. Shalom Reiziger. Joden zijn van oudsher loyaal aan de wetten van het land waar ze wonen. En wij hebben onze eigen tradities en regels. Sinds de twaalfde eeuw zijn er Joden in Nederland. Nederland was tolerant. Er was godsdienstvrijheid. Tolerantie is ingewikkeld. Een eerste stap.